สถานการณ์โควิด -19 ยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง องค์กรต่างๆควรมองไปข้างหน้าในการรับมือกับสภาวะนี้ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมีความห่วงใยต่อผู้ที่ต้องปฏิบัติงาน เพราะเป็นสถานที่ที่มีการร่วมกลุ่มกัน ดังนั้นจึงขอเสนอ 5 แนวปฏิบัติจำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องมาทำงานในออฟฟิศเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในองค์กรไว้ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 การเว้นระยะห่าง ควรจัดโต๊ะทำงานให้นั่งทำงานห่างกัน หรือสร้าง partition กั้น ทำสัญลักษณ์ Social Distancing ในออฟฟิศ เช่น ตำแหน่งระยะห่างระหว่างที่นั่ง ที่นั่งที่ห้ามใช้ ห้องทานอาหาร จัดโต๊ะเพื่อเว้นระยะระหว่างการรับประทานอาหาร ข้อ 2 การดูแลสุขอนามัยของพนักงาน พนักงานควรมีอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับฆ่าเชื้อไวรัส เช่น เจลล้างมือหรือสเปรย์แอลกอฮอล์พกติดตัวไว้เสมอ เมื่อต้องสัมผัสพื้นที่ส่วนรวม เช่น ปุ่มในลิฟต์ ประตูทางเข้าออก เครื่องถ่ายเอกสาร บริเวณที่จับประตูหรือโต๊ะส่วนกลาง เช่น โต๊ะทำงาน คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำงาน ต้องทำความสะอาดมือทุกครั้ง และทำความสะอาดสิ่งของที่ใช้งานบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น และต้องทำความสะอาดมือทุกครั้งก่อนสัมผัส ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ภาชนะสำหรับใส่และรับประทานอาหาร หรือผ้าเช็ดมือ ต้องทำความสะอาดมือบ่อยๆ อย่างถูกขั้นตอนด้วยสบู่หรือเจลล้างมือ หากพบว่าตนเองมีอาการป่วย ควรหยุดพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน และแจ้งหัวหน้างานทราบ ข้อ 3 การสวมหน้ากากอนามัย พนักงานควรสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา แม้เวลาที่อยู่ร่วมห้องกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ควรนำหน้ากากมาใช้ซ้ำ ข้อ 4 การจัดการสารคัดหลั่ง เช่นทิชชู่ที่ผ่านการใช้แล้ว อาจปนเปื้อนสารคัดหลั่ง ควรใส่ถุงปิดให้มิดชิด หรือทิ้งในถังขยะติดเชื้อ และล้างมือทำความสะอาดเพื่อป้องกันการตกค้างของเชื้อโรค ข้อ 5 การตรวจวัดอุณหภูมิ หากในที่ทำงานมีจุดสำหรับตรวจอุณหภูมิ ควรวัดก่อนเข้างาน หากมีไข้มากกว่า 37.5 องศาเซลเซียส ไอ จาม เจ็บคอ หรือมีน้ำมูก ควรให้หยุดทำงานทันที เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ควรรีบไปโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจรักษา เพื่อตัวท่านเองและคนที่คุณรัก ขอให้พนักงานทุกท่าน อย่าลืมปฏิบัติตัวตามแนวปฏิบัตินะคะ ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน